สวัสดีนะครับตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ร้านขนมเบื้องญวนนะครับพิกัดที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะฮะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ร้านนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นขนมเบื้องญวนโบราณนะครับไม่ค่อยเห็นนะฮะตามตลาดนั้นนะครับ เขาทำสองกระทะเลยนะครับ
ต้องคนโบราณจริงๆถึงขาย
อืมครับผม สวัสดีไหมครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อฝนค่ะ
พี่ฝนนะฮะ ขายยังไงครับพี่
กล่องละสี่สิบบาทจ้า
กล่องละสี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็น ขนมเบื้องญวนนะฮะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ สี่สิบบาท ทุกอย่างเลยนะฮะ
ทุกอย่างค่ะ
ครับมีกี่หน้าครับพี่
หน้าเดียวเลยค่ะ
มีหน้าเดียวเลยนะครับ
อันนี้มันทำไหลหน้าไม่ได้
ถั่วถั่วนี่ทำเองไหมคะ
ทำเองค่ะ
อันนี้คือวัตถุดิบนี่คือเราทำเองหมดเลยใช่ไหม
ทำเองหมดเลยค่ะ
ครับมีอะไรบ้างครับ
มีไส้มะพร้าว
นะฮะ
แล้วก็มีเต้าหู้ มีหัวไชโป๊
อ่า ครับ
มีถั่วลิสง มีต้นหอมค่ะ
อ่านะฮะนี่เป็นวัตถุดิบของร้านนะครับอันนี้จะเป็นแป้งอะไรครับพี่
แป้ง ผสมไข่ไก่เลยค่ะ
อันนี้คือเป็นแป้งผสมใส่ไข่นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำได้น่ากินมากนะครับ
มันก็เลยจะนิ่มนิดนึง
ครับผมนะฮะ กล่องละสี่สิบบาทเนาะ
ค่ะ ของพี่ผู้หญิงข้างหน้านะ
ครับผมนี่เขาจะให้อ่าเป็นน้ำ
น้ำอาจารย์ค่ะ
น้ำอะไรนะครับ
น้ำอาจารย์ค่ะ
น้ำมะจาด
อาจารย์
น้ำอาจาดครับอันนี้คือเป็นภาษาของทางยวนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
กี่กล่องดีคะ
หนึ่งครับเมื่อกี้ที่สั่งไว้
ที่เราสั่งไว้กล่องหนึ่งของพี่เขา
ครับ นี่นะฮะ เขาทำกันแบบนี้เลยนะครับ เป็นแป้งที่ผสมใส่ไข่นะครับถ้าไม่ผสมใส่ไข่มันจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับ
มันก็จะไม่สวยแล้วมันก็จะแข็งกระด้างค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่ใช่
ทำใส่กระทะนะฮะกระทะเล็กน่ารักมากครับ อืมเขาถั่วงอกลงไปนะครับแล้วเป็น
มะพร้าว
มะพร้าวแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวไชโป๊นะฮะ
หัวไชโป๊ ต้นหอมเต้าหู้ถั่วลิสงค่ะ
ต้นหอมแล้วก็เต้าหู้นะครับ อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
ถั่วลิสงค่ะ
ถั่วลิสงนะครับที่คั่วมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ติดกระทะเลยนะครับพี่
ไม่ติดค่ะ
ครับ
ต้องอยู่ที่แป้งด้วย
อยู่ที่แป้งด้วยนะครับ ร้านขนมเบื้องญวน ตลาด บ้านฟ้าเลอมาเช่นะฮะ สี่สิบบาทนะครับ แป้งลงวันละกี่โลครับพี่
ไม่ได้กะเลยพี่
ประมาณถังนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถังข้างล่างเลยจ้ะ
โอ้ แสดงว่าพกมาวันนี้สองถัง เตรียมมา
พอใกล้จะหมดก็ทำเพิ่มได้เลย
อืมอ๋อครับ หากินยากนะครับ แต่ว่า เขา มีขายนะที่นี่นะครับ
เอากี่ชุดดีคะ รอแป๊บนึงนะคะ
ทุกอันนี่คือเราจะใส่
ใส่เหมือนกันหมดนอกจากใช่ค่ะนอกจากลูกค้าจะไม่เอาอะไรเราก็จะใส่ตามลูกค้าบอก
ใส่หมดเลย ครับ นอกจากลูกค้าที่เขาจะไม่เอาอะไรนะเขาก็จะไม่ใส่ให้นะครับครับ
ไม่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นพี่ฝนนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้โหทำได้น่ากินมากนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะถ้าไฟแรงมันก็จะไหม้ก้น
ไม่ได้ มันจะไหม้ก้นนะฮะ แป้งนี่คือทั้งหมดแล้วนี่คือเขาสามารถทำใหม่ได้เลยนะครับ
ได้เลย
วันหนึ่งนี่ก็น่าจะหลายถังอยู่นะครับ
แล้วแต่ค่ะ ขนมเบื้องญวนไหมคะ
ครับผมน่าทานมากครับลูกค้า กล่องละสี่สิบบาทนะครับ นะ
ต้องรอนะคะ
รออีกกระทะหนึ่งนะคะ
เอากี่กล่องคะ
อ๋อนี่นะ เราจะมี คนเตรียมสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
หั่นแตงกวาใส่ไป
ครับ นี่ เตรียมใส่ถุงไว้ขายหน้าร้านนะครับ
เตรียมอุปกรณ์ใช่ค่ะกินกับน้ำอาจารย์แต่ไม่มีพวกนี้ก็ไม่อร่อย
ครับ ครับอันนี้คือทุกอย่างเราทำเองหมดเลยนะฮะ
ทำเองหมดเลย
อันนี้ก็เป็นอะไรนะครับที่เขาเรียก
น้ำอาจารย์
น้ำอาจารย์
ใช่ค่ะ
ถ้าผมออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเป็นภาษาของ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ทางยวนเขานะครับ
ใช่ค่ะ
ขายดีมากครับ สี่สิบบาทนะครับ
ของพี่เขามาแล้ว
การจะเทียบดูบนแค่กล้า
ทำไม่ได้หยุดเลยนะครับที่
อะไรนะ น้ำอะไร ยังมีอยู่
พี่เขาเอาลงเลยนะครับไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรนะ ก็จะเป็นน้ำมันที่มันค้างเก่า อยู่นะใช่ไหมครับ
น้ำมันจะใช้นิดเดียวเอง
ใส่นิดเดียวนะไม่ได้ใส่เยอะนะครับ นะฮะ มะพร้าวลงไปถั่วลงไปนะครับ นี่หัวไชโป๊ เต้าหู้นะ แล้วก็เป็นต้นหอมนะครับ น้ำมันเขาใส่นิดเดียวเองนะไม่ได้ใส่เยอะนะครับ
ของใครกี่กล่อง ต้องรอนะคะ อีกสามคิว อีกสามคิวค่ะ ใช่ค่ะแป๊บเดียว ค่ะ คิวละสองแผ่น
เดี๋ยวอีกสองเตาได้เลยค่ะ
นะฮะลูกค้ามาจ่ายตังค์ก่อนได้เลยนะครับ <laughs> ไม่มีบัตรคิวนะครับแต่ว่า ออเดอร์เพียบนะครับ อันนี้คือลูกค้าโทรมาออเดอร์ล่วงหน้าได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ
ได้
แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกรับสายเท่าไหร่รับไม่ทัน
อาจจะไม่อ๋ออาจจะไม่สะดวกรับสายนะครับ เอาเป็นว่ามา
มาสั่งหน้าร้านแล้ว
มาสั่งที่หน้าร้านดีกว่า
ซื้อเดินที่อื่นก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเอา
ครับผมนะฮะ เป็นขนมเบื้องญวนนะครับ ผมพิกัดที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะฮะอำเภอ ลำลูกกาจังหวัด ปทุมธานีนี่เองนะครับร้านนี้ขายดีมากๆนะครับ โอเคพี่ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ลองกินไหมคะ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมเดินมาใหม่ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ
ครับ อ่า นี่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิป เราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม